เดินไปพ่อผู้ชายผู้หนึง
ครับ
เขาจูงงัวงัวมาตัวหนึง
ครับ
ว่างัวนี้จะเป็นงัวกระทิง
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับ ผมมือนี้แอดมีแนวทางตำลาวของกุมารน้อยปังปังมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมสำหรับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เข้า สี่สองสองสี่ ของเพิ่นนะครับ ผมตัวเดียวของน้องปังปังนะครับ แต่น้องถุงเงินให้ เจ็ดเจ็ดแปด นะครับเอาเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับ น้อยๆเน้นๆก็ น่าตามน่าลุ้นนะครับสำหรับตำลาวของน้องกุมารน้อยนะครับ ย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม เอาบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้าง ก่อนที่เขารับชมแนวทางนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ใครแชร์ขอให้มีดวงสมพงษ์กันขอให้มีโชคกับน้องปังปังกุมารน้อยนะครับ บ่ต้องเว้าหลายโทรเลยนะครับเด้อบัดนี้ อยู่ใส่ละ อ่ะ โทรแล้วนะครับ
ฮัลโหลครับแอดก้า
ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับแอดก้าครับ
ครับมื้อนี้พา เอฟ ซี ตามแนวทางของน้องปังปังครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดเลยครับผม
ครับผม ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ อาจารย์ได้ ตำลาวตัวใดครับมื้อนี้
มื้อนี้ที่ครับ
ครับผมของปู่จี้กงนะครับ
ครับผม สองชุดได้แอดก้าของอาจารย์จะเป็นสองชุดครับ
ครับ ครับผม
พอผมจะเพื่อแล้วบัดนี้
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ได้อันนั่นอยู่
ครับผม
อัน อันตอนเย็นนั่นละ
อืมครับ
สี่ศูนย์
อ๋อ สี่ศูนย์นะครับผม
ครับครับที่ว่าสามศูนย์สี่นั่นนะครับ
อ่ามื้อนี้ ครับ
ครับ
มื้อนี้ปู่ให้ตัวใดครับผม
อ่า หกสี่ห้า ชุดชุดที่แรกหกสี่ห้า
หก สี่ห้า ชุดที่สองครับผม
ชุดที่สองเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่ง
ครับ
สอง สองตัวนี้ให้ เอฟ ซี ตัดเอาเลยนะครับผม หรือว่าปู
ครับครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผมขอขออนุญาตโทรหา ปังๆนะครับผม
ครับได้ครับ ครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปหาปังปังก่อนปังปัง เข้าสิงแล้วว่าปังปังนี่เนาะ
ปังปังเขาชิง
ปังปังเข้าสิงหรือยังนี่ พอแอดก้าโทรมา คุยไลฟ์สดเช็ดมือก่อนแล้วมือเปียก เดี๋ยวรอก่อนเด้อแป๊บเดียวเพื่อนอันล้างมือก่อน
ครับ
เช็ดมือให้แห้งก่อน ย่างไปหาอยู่ ย่างไปหาแม่นี่อยู่
ครับผม
ไม่รู้ต้องถามเอาว่าพ่อพ่อแอดก้าได้มาไหม
ไม่มาหาหนู หนูว่ากินต้ม
อ้าวเช็ดมือแห้งๆเอาคุยกับพ่อ
เช็ดแล้วครับ ตกลง ครับ พร้อมแล้วครับ ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับน้องปังปัง
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างปังปังแม่นีฝันไหม
บ่บ่ บ่บ่บ่ได้มากินข้าวเที่ยงบ่
อ๋อพ่อก้าไม่ได้ไปครับผมเพราะว่าน่าจะไปวันที่สิบหรือเปล่าเพราะว่า
โอ้
ครับครับ
เขาจะว่าจังสั้นเนี่ยเขาจะว่า เอฟ ซี เราเบิ่งพ่อกล้าหลายหลายใช่เหรอ
อ๋อครับครับ
ครับ
เดี๋ยวดู
เอ้ยเนี่ยว่ากินหมักลำไยวะว่าค่ะ
อ๋อเดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยวพ่อก้าไปกินครับผม
ครับออกตัวดินก็มีเนี่ย
ถั่วดินก็มี
ครับ
อ๋อครับครับวันที่สิบเดี๋ยวพ่อก้าไป
ไปกำลังเฮ็ดถั่วนะครับ
ครับ
เมื่อวานเป็นไดมีผู้ใดมีผู้ใดได้กินสาวหน่อยวะ
สาวน้อย
ผู้ใดจะไปเที่ยวหน่อยวะเมื่อวาน
เมื่อวานน่าน่าจะมีอยู่ครับน้องปังปังเห็น เอฟ ซี บอกว่าโทรไปหาน้องปังปังอยู่
เป็นก็ของปู่กับของไอ้ปั้นโอ๊ยว้า เอาของไอ้ไข่
ครับผม
หนูคิดหนูเรื่องหนูเรื่องไอ้ปั้นของไอ้ไข่
<laughs> ครับมีคนได้ของไอ้ไข่นี่สี่ศูนย์ตรงๆ
ครับ ครับ
เอฟ ซี บอกว่าเกือบได้สามตัวแล้วเพราะว่า
ครับ วันนี้ก็ฝันแล้วครับ
ครับผม
ฝันนี้เมื่อคืนพ่อค่ะ
ฝันว่าไงครับ
เมื่อเมื่อนี้เขาจะว่าไปนานาชาติเลยดีพ่อค่ะ
เหรอครับ
ครับ เมื่อเมื่อคืนนั่นฝันว่างที่ เอาเอาไปเพื่อนบ้านก่อนหรือว่าจะไปนานาชาติก่อนวะ
เอาเอาไปเพื่อนบ้านเลยครับผม
เหมือนกันไปเลย
ไปเที่ยวตำลาวเลยครับ
พ่อรับเลยพ่อพ่อรับเลยบ่บ่บ่ต้องแยกบ่ เอารวมกันนดเนาะกัน ไปนานาชาติแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อคืนนี่หนูฝันว่า แม่เดินไปพ่อผู้ชายผู้นึง
ครับ
เขาจูงงัวงัวมาตัวนึง
ครับ
งัวใหญ่เหมือนเขา ทีนี้เขาเขาเขาบอกว่างัวนี้จะเป็นงัวกระทิงงัวงัวนั่นจะเอาสนามชนปุ่นนะเมืองนอกปุ่นนะพ่อค่ะ
ครับ ครับ
งัวมาทาดอปุ่นนะ
อืมครับผม
วันนี้หนูก็เลยคิดเอ๊ะจังไหนวะเอามันง่ายๆเลยเหรอเว้ยผู้ชายก็มีหกผู้หญิงก็บ่มีก็มีแต่งัวมันผู้หญิงกับงัวก็จะตีเหมือนกันเหรอเป็นสี่นะมันมีสี่ขาเนาะ
ครับ
มัน เอาเอาหนึ่งใส่แล้วเอาง่ายๆเลยหกสี่หนึ่งแล้วครับ
หกสี่หนึ่ง
ครับแต่ว่าเขาเขามีแถมนี่พ่อค่ะ
ครับ
เขาค่าบัตรคิวเขายี่สิบบาทเนี่ยพ่อค่ะ
ค่าบัตรคิวยี่สิบบาท
ครับ ทีนี้เขาเลย มีมันแม่แม่ก็เลย นั่งไปนั่งมาได้บัตรคิวแล้วเสียจังไรบัตร เขาก็เลยเอาเงินมาให้อีกร้อยแปดบาทบันเทียจังไรละบันพ่อกะ
ร้อยแปดบาท
ครับ ก็เลยว่าโอ้มันไปนานาชาติหมดหมดเลยวะรวมกันอุ้มลุ่มด้วยแหละทั้งนี้หนึ่งสามถุงหนึ่งดอกครับ
อืม รวมกันอุ้มลุ่มเลยแล้ว แล้วเอาแล้วเอาตัวไหนไปตำลาวน้องปังปัง
หนูมักคักว่ะพ่อกะ
ครับครับ
มักคักหนูก็เรียกว่าโอ๊ย ไปลาวมันก็เอาเรียกนี้แล้วเรียกฝันนี่แล้วเนาะ
ตัวตัวไหนครับ
หกสี่หนึ่งนี่เนาะพ่อกะ
หกสี่หนึ่งไปตำลาวนะครับ
อันมักส่วนตัวดอกว่าแค่ว่าหนูหนูมักส่วนตัวเนาะเอาเรียกฝันเนาะ
ครับ
ใช่ส่วนส่วนส่วนอันนั้นที่บัน
อืม ส่วนอันไหนครับ
หรือว่านานาชาตินานาชาติก็ร้อยแปด ศูนย์สองยังว่าไปแล้ว
อ๋อนานาชาติ
พ่อกล้าเห็นบ่ที่น้องบอก
ครับ
น้องบอกเมื่อนี้มันไปเมื่อหลังมันไปบ่ทันผู้สาวบัน
ครับ
สาวหน่อย
อืมครับผมไปบ่ท่านผู้สาวแล้วผู้สาวไปเร็ว
ครับ มาวันนี้ผู้สาวบ่รอบัน
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อหลังผู้สาวมาอีกบัน
ครับผม
หนูก็เลยว่าคันจะว่าท่านเมื่อวานผู้สาวบ่บ่รอเมื่อนี้ผู้สาวมาอีกก็แถมสีสีของของน้องไปอีกคือเก่าซะ
ครับผม
ครับ หลายบ่พ่อกะ
สี่สี่
ของน้องเมื่อวานเนี่ยแถมให้น้องคือเก่าเนี่ยเอา
อ๋อ
ตัวเก่าน่ะ แต่เกียรติเจ็ดแปดยังมาด้วย
ครับ
<laughs> ผู้สาว <laughs> สาวหน่อยครับ
ครับผม
พ่อกะหนูหนูบนกันอุ้มลุ่มพ่อกะหลงบ่เนี่ย
ไม่ไม่หลงพ่อก้าจดไว้แล้วครับมีหกหกสี่หนึ่งอันนี้ไปตามลาว
ว่า ครับ
สองศูนย์
กับกับ
แล้วก็หนึ่งศูนย์แปดนี่ไปไปเที่ยวทั่วทวีปเลย
ครับ
แล้วก็สี่สี่นี่ของน้องถุงเงิน
ครับเอาเอามาไว้คงเดิมครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าของน้องผู้สาวบนรอมันมันก็กลับมาอีกอยู่ครับผู้สาวเลิกไปแล้วก็กลับคืนมาคือเก่าไหมพ่อ
ครับ
หนูหนูก็เลยว่าเอาคืนมาไว้คือเก่าเหรอครับ
อ๋อครับครับ
เขาเอายังมาให้วะพวก เอฟ ซี เอายังมาส่งวะ สรุปแล้วว่าข้าจะมาวันที่สิบนะ
ครับผมพ่อก้าว่าจะไปวันที่สิบเพราะว่า
ว่ามีผู้ใดส่งยังมาให้ว่าเอฟซีเอายังมาให้วะ
เพราะว่าปู่เพราะว่าปู่จี้กงนัดปล่อยวันที่สิบ
ครับ
ปู่จี้กงนัดวันที่สิบ
วันที่สิบว่ะ
ใช่ครับผม
นานมาหลายมันวงที่เอาเบิกเงินนะ
เดี๋ยววัน ครับผม
ว่าจะเบิกเงินเนี่ยเบิกเงินจ้า ธนาคารเขาจะล็อกไว้เด้
ครับ
ล็อกบัญชีได้ได้ด้านถ้าช้า
อ๋อก็เอสไม่ได้มาหรอก
อืมครับผม
เพราะพ้นยากว่าพ้นจะไปเบิกเงิน
ไม่เป็นไรเราก็เราก็นำเสนอแนวทาง
ครับ
เอา
ให้
ครับ
เอาน้องน้องปังปังเดี๋ยวพ่อก้าจะสรุปตัวเลขลงให้กับ เอฟ ซี ก่อนนะครับผม
ครับเขียนลงเขียนลงมาสุดจอยนะพ่อ
ครับพ่อก้าเขียนลงหมดทุกตัวให้แล้ว
ครับ
ครับผมลงหมดทุกตัว
เดี๋ยวยังไงเนาะปังปัง
ถ้าเราไปแยก
กูเชียวยังเนาะไปเรียกเอาที่ว่าที่เนาะเอลจีว่า
ไม่ต้องแยกหรอกมีเลข
ครับ
ครับ
ก็เอาเลข
เอาปนกันนุ่มๆเลยนะพ่อค่ะ
ครับผม
เอาแนวทางไปเลยเออ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับมันๆนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดมันๆมื้อนี้อย่าลืมกินข้าวกินปลานะครับ
ครับผม
ครับรอลุ้นครับรอบอกว่าบังโทรหานะครับเดี๋ยวหลังสองทุ่ม
โอ ครับผม ครับครับ
หลังสอง
โอ โอเคนะครับผมสำหรับแนวทางของน้องปังปัง ครับผมสำหรับแนวทางของกุมารน้อยน้องปังปังนะครับผมเอาขึ้นไว้ให้ด้านนี้นะครับให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ชอบจัดขัดผ่านนะครับสำหรับแนวทางของน้องปังปังก็คือหกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่งไปเที่ยวตามลาวนะครับผม ของปู่จี้กงนี้ไปเที่ยวได้ทั่วทวีปเลยนะครับอันนี้คือก็คือแนวทางเท่านั้นนะครับผมย้ำว่าเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมเอาผมเอามาแบ่งปันนะครับผม อชอบจัด นะครับผมชอบที่ไหนจัดที่นั้นนะครับผม สำหรับของปู่ไข่ให้แล้วนะครับกับดูคลิปย้อนหลังตอนเช้าปู่ไข่ลงมาให้เรียบร้อยนะครับผมชอบสำนักไหนชอบที่ไหนจัดที่นั้นนะครับทางช่องเอามาแค่แบ่งปันเท่านั้นนะครับผมเอา สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ